ครับสวัสดีครับผม พวกเราเฟสเฟ่บอยแบนด์ครับผม
กราบสวัสดีครับผม พวกเราครับเฟสเฟ่บอยแบนด์
ล้อเล่นนะผม ตอนนี้เราอยู่ในแผนแปลกๆ อี พี สามครับผม วันนี้เราจะมาอยู่ในแผน X ครับผม จากคลิปที่แล้วครับผม เป็นคลิปแผนแปลก O ครับผม ถ้าใครยังไม่เคยดูกดตัว ไอ ข้างบนด้านขวามือของจอครับผม
ผมอดิศรพึ่งยามาพร้อมกับคุณ
มาแล้ว
ครับพูดถึงบาร์เซโลนาแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรครับสุดยอดเหลือเกิน
วิ่ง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 
ตีว่า นั่นก็คือสนุกแน่นอนครับ
ไป อื้อหือขนาดเรียบร้อยครับผม
หน้ากองหลังรับ ได้ง้างแล้วครับลูกนี้
เรียบร้อย
Yeah, yeah, the world is yours. I was once that little boy, terrified of the world. Now I'm on a world tour. I will give up everything, even start a world war for these ghetto girls and boys. I'm rapping.
จากมีประตูเกิดขึ้นครับ เราได้สกอร์แล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ การครองบอลนั้นต้องได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมครับ
ไปเอโต้ เร็วกว่านี้
ซามูเอล เอโต้
ปั๊บ เปิด
โอ้ยจังหวะแบบนี้ต้องหยุดให้ได้
โซเลสโคก อื้อหือ
ไม่ให้เขาเล่นนะครับ ซามูเอล เอโต้
อื้อหือ ไปเนมา หลุดไหม หลุด
เลี้ยงหลบไปได้ครับ ได้ลุ้นแล้วนะครับ
บุตเกตหนึ่งหนึ่ง เรียบร้อยครับผม
ที่น่าตื่นตาตื่นใจนะครับคุณอดิศรมาจากความมั่นใจในการเซตบอล บอกตรงๆว่าทึ่งมากสำหรับประตูนี้
อื้อหือโอ้ยเกือบไม่ได้
ผมคิดว่าเขาเขามีพื้นที่
อีกลูกครับผมเรียบ
จังหวะ
Pop it, please, rolling lots of trees. You ain't copping these. Mommy D's and Saint Laurent jeans. Not gonna top me. I get pussy cause I'm popping. Car pull up, I drop it.
ปอกกล้วย
เขาซัดได้ดีมาก
ต่อครับผมต่อต่อต่อเลย
ซามูเอล เอโต้
ต่อเลย เนมา โอ้ย ไม่ทันว่ะ
ออกมาป้องกันได้ครับ
อ้าว อ้าว นิดเดียว
เปลี่ยนการเล่นครับ เนย์มาร์
เมสซี่
การเคลื่อนที่โดยไม่มีบอลนั้นทำได้ดี
เมสซี่ไปโอ้
มาริโอ โกเมส
<laughs> โอ้โห มาเป็นแผงเลยว่ะ
วันนี้สวยครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้โห
โดนยิงคืนว่ะ
เขาได้คืนมันหนึ่งแล้วนะครับ นี่มันเป็นผลที่สวยงามมากทางด้านข้างทำให้ยิงได้ง่าย
นี่ไง ไป
บอลคืน
ดึงกลับมา โยนไป อินเอสตา บูตเกต โอ้โห
ตั้งเตะครับ
เอโต้ วิ่ง โอ้ย อือหือ หลุดเท้าไปได้ไง โอ้โห
เป็นทางบอลของผู้รักษาประตูเลยหัวหน้า
นี่ลูกคัดดินลูกคัดดินครับผม
นะครับ <laughs>
ไป ไปเอโต้วิ่ง
ลุยซัวเรส เขาหนีไปได้แล้วนะครับ
เนมายิง โอ้โห
ไม่ได้ครับ
โอ้ดูผมเล่นดิ เล่นไปว่ะ
นิดนึงครับในสี่สิบห้านาทีแรก
ไม่น่าเล่นเลยลูกเมื่อกี้ปั๊บ
เป็นเรื่องปกติครับที่เจ้าหน้าที่ผู้ตัดสินนั้นจะต้องเช็คทุกสิ่งทุกอย่างครับก่อนที่จะเริ่มต้นครึ่งหลังครับ
ปั๊บ ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บนี่ครับผม ไปแล้วครับผม
ครึ่งแรกสู้กันอย่างสนุกครับ
นี่ไงครับผม
ผมไม่คิดว่าทั้งสองฝั่งจะยอมกันเลยครับ แน่นอนครับพวกเขาน่าจะตีนำกันได้
นี่ไง โอ้ ปีเก้
ไม่คิดว่ามีฝั่งใดเหนือกว่ากัน
นี่ไง เรียบร้อย เอโต้อีกแล้วผม แฮตทริกครับผม แฮตทริก
มาริโอโกเมสโรเซ่
เอ้ย
อาเยนล็อบ
เอ้ยเดี๋ยว
และก็
โอ้ ผมพลาดเองครับผมลูกนี้ พลาดเอง พลาดเอง
โยชัวคิมมิช
เฮ้ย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 
โอ้โหเป็นโอกาสที่ต้องบอกว่าน่าได้ครับตอนนี้ต้องลองครับ
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วโอ้โห ลูกนี้
ประตูจัดการจังหวะนี้ครับป้องกันเอาไว้ได้ครับ
นิดเดียว
โทมัสแฟร์มาเล่น เอาละครับเพื่อนขึ้นมาประคองแล้ว
ไปครับผมเอโต้วิ่ง เอโต้จับบอลได้
โอกาสมาถึงแล้วครับ
นี่เป็นเข้าครับผม เข้าเลย โอ้โห
ถือว่าดีครับ ป้องกันได้เยี่ยม
super save
ถือว่าผู้รักษาประตูป้องกันได้ดีมากครับ คอร์เนอร์ของบาร์เซโลนา
โอ้โหกดช้าไอ้นี่เบาไป
ผู้รักษาประตูพุ่งเข้าไปนะครับแล้วปัดจังหวะบาสเตียนชวายสไตเกอร์
อือ โอ้ ลูกนี้ โอ้ ลูกนี้ โอ
สิ่งที่จำเป็นสำหรับนักเตะกองหลังก็คือป้องกันจังหวะอันตราย
้ ปีเก้
ซามูเอลเอโต้
ไป เดี๋ยวมาหลุดแล้วลูกนี้
คิดว่า
ยิงทื่อๆนี่เลยครับผม
ยาก
<laughs>
เป็นการป้องกันที่
เอ้ย
ยอดครับ
ผมไม่เอา
ในขณะนั้นนะครับ
โอ้โหครับผม ห้าสองครับผม ห้าสอง แผนนี้ได้ผลเยี่ยมครับผม
โหดร้ายมากเลยนะครับ
X ครับผม X O X X O ครับผม
มันเกิดจากความกดดันนะครับ
จบไปแล้วครับผมสำหรับ
โดนแบบนั้น
แผนแปลกๆ อี พี สามครับผม
ก็คือ
สำหรับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
คนนั้นรู้สึก
แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผม
เวลา
วันนี้
หมดแล้ว
ขอบคุณครับ
หวังว่าผู้ชม